พามากินปลาดุกย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลาดุกย่างนะครับ ก็จะมีน้ำจิ้ม สองรสนะครับ ก็จะมีน้ำจิ้มพริกเผาแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็จะมีทอดมันนะครับ ทอดมันกับ ชิมครับ อืม กรอบมาก ปลาดุกย่างหนังกรอบเนื้อฉ่ำ น้ำจิ้มพริกเผา ครับ ทอดมัน ใส่ราดน้ำจิ้ม เผ็ดหวาน นะครับแตงกวา อร่อยมากปลาดุกย่างหนังกรอบ เนื้อฉ่ำ ปลาดุกย่างร้านไหนอร่อยกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้ว อืม ฟินจัง อร่อยมาก นี่ครับ มากินนี่ครับหมูนึ่ง นี่ครับ จิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพริกเกลือนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวไว้จิ้มปลาดุก ใช้ได้นะ หมูนึ่ง เนื้อก็เหนียวนุ่ม ด้วย สองไม้เนี่ย อืม ทำแบบนี้กินแบบนี้ไม่ได้นะ มันต้องจิ้มเลย ครับ ผมล่อไปแล้วนะ เนี่ยครับปลาดุกย่างใส่จานก็ผ่าครึ่ง นี่ครับปลาดุกเนี่ย ครึ่งครึ่งท่อนแล้วนะ นี่ครับน้ำจิ้มที่ผมชอบที่สุดก็คือน้ำจิ้มพริกเผา นะครับ บอกเลยว่าปลาดุกย่างอร่อย ทอดมันอร่อย ฮะ ปลาดุกกับทอดมันเนี่ย เนี่ยผมจะต้องกินซ้ำเลย อร่อยมาก เพราะว่าทอดมันก็ น้ำจิ้มก็ โอเคนะ นี่เลยรอบเลยสองชิ้น อืม เนี่ยผมชอบน้ำจิ้มนี่ จิ้มพริกเผา